เอาละนี่เขากำลังสิเฮ็ดแจ่วเพื่อจุเนื้อ ในนี้มีชูรสเกลือข้าวคั่วมะพริกคั่ว เหลือผักหอมกับเพียอ่อนๆผักหอมใส่ถาก่อน บัวบ่มีบ่แน่นนี่ ผักบัวบ่มีบ่ หอมรวมใส่
บัวหลาย
อ่า
เพียอ่อนๆใส่ไป
ใส่เพียเรียบร้อยของแท้อยืนบ่
แท้เลย
ใส่ใส่เนื้อเฮาก่อน
เนื้อก็อยู่นี่ละ
ปาดเนื้อเต้นดึบๆอยู่สั่น ค่ะขาตัวที่สองแล้วมื้อนี้ จะเป็นเพิ่นขายดีมีเทศกาลบ่วะ
เมื่อเทศกาลแล้วคนนั่น คนมาสองเจ้าสามเจ้าได้ก่อนเฮาก็ยืนหาเอากัน แม่อีหยังอะเจ้าน่ะ
สมปลาน้อย
สมปลาน้อย
ขึ้นหน่อยอะเธอจนละเอียดยิบ
สมปลาน้อยสมปลาน้อยมาละแปลงบ่ทุก
แล้วแล้ว
ต้องใส่มะเขือใส่ข้าวคั่วใส่นั่นซะก่อน
ที่หมู ว่าอีนก
ฮะ
อีนกฝากมาให้ครับ แฮมแฮมเมื่อ
อ๋อ เอามาแล้วบ่
อืม
ไปกลับเลยบ่ มันจะไป
มันกำลังที่เลี้ยงไก่ตีขาย
ไปล่ะ
ของแฮม
โอ้โห ได้อาชีพบ่เลย
เออ
ดีกันแล้วจะไม่ได้ไปใส่ ห่วงไก่พอดี
ไปไปจนเมื่อยแล้วมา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 เลี้ยงไก่ขายมันก็ดีตัว
อืม
ยังหัวจักทำมาหากินอยู่
เอาไหมต้นหุ้นส่วนไหมต้น
มาลูกมา
หุ้นส่วนไหมเลี้ยงไก่ชนขาย
อืม
ตัวละสองสามแสนนะนะคาราบาว
ดีตัวมันยังหัวจัก
ตับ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 
หัวจักมาเฮ็ดนะหัวจักใส่ชูรสน้ำปลาบ่เธอ
ใช่เลย
นี่เตาจัดการละ
มาหั่นซิมเลย
จิ้มลูก
นี่คือเพียนะ
มาที่ลงมาทางนี้เอากระติบข้าวลงมาหน่อยลูก
นี่ตอนยำ มัน มันสะท้อนแสง ลวกไหมต้น
โอ้ที่พอ
ลวกครับกินเลย
กินเลย
ไว
เอาไอ้
เอาเอาเป็นแล้วเหรอ วะ
นะมันกินเป็นหรอกินดิบ
ข้าวเย็นนะแม่อะ
ปลาคิริว ไม่ข้าวไอ้กระติบของในแอร์ลูกเขานึ่งแล้ว
ลองกินแบบต้นมาเลย
ซิม
ซิม <laughs> เป็นไงเติมยังเติมยังบ่
นะแม่
อืม ขมตายขึ้นแซ่บแห้งบัด
ผมกินดับกู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ผมไม่กินได้แม่
ไม่ไม่ไม่ขมขนาดนั้น อร่อย
ช่วยตอนหน่อยแล้วไม่ใช่เตา
โอ้ซีคุณซีไปเลยนี่
ซอยซอยซอย
ว้า
ซอยตอนหน่อยกับสองตอน
ไล่นี่
สมปลาน้อย
ไม่ใช่เตาเป็นคนซอยนะคะ ซีคุณซีป่ะ
สี่คูณสี่
เติมมาลูก
สีคุณสีธรรมดา มันบ่ธรรมดา
มาเป็นรถปิกอัพป่ะ
เว้ย
ซีคุณซี
ไม่ใช่ไปเอาน้ำปลาลูกไปจืด
เจ้าเห็นบ่รุ่นติดอันอันรถหล่อแล่นห่วย เขาเอิ้นหยังโฟวินบ่
ไอ้ ส่วนมากจะเป็นเนื้อตลาดเนื้อข้างขึ้นจะบ่แซ่บ
โอ้ยนี่ขายไหมเต็มดึบๆเลย
นี่ค่ะเปาะ
เฮ้ยมันเป็นตาแซ่บ
หาหาวเลยป่ะ
อย่างก็ซี่คุณซี่บ่
สี่คูณสี่
ซี่คุณซี่ น้ำปลาตั้งอยู่บนโต๊ะลูก ซี่คุณอย่างไรป้าครับตอนน้อยป้าเอาสองอันได้ป้า
น้ำปลาอยู่ทั้งโต๊ะปรุงก๋วยเตี๋ยว
ขั้นตอนหน่อยเพราะว่าเพิ่นเอาสองชิ้นเด้อ
เอา
อืม
ท่านนี่
เอาเอาซ้อนมานำนะครับ
นั่งมาแม่กุลสตรีไทยนั่งสบายสบาย
ซ้อนมาจากสองสามอันนะ อืม
ของมักนั่ง
นั่งนี่ดีสิ
นั่งนี่จังใดก็ได้
ยับมาก ยับมากยังนั่งไก่หลายทำมากล่าวไปล่าวไปเด้อ
อืม
ข้างไหนบอมามัก
บ่ลาละ
ข้างไหนจะจุ
เนี่ย
แต่ถ้าในเมืองเขาจะไม่กินตับคนภาคกลาง
รับหน่อย
ก็จะได้เยอะ
นี่ไหมตู้นี่ไหมตู้แช่นี่
เออ
นี่ตู้แช่นี่ไหม
โอ้ย
จับแต่ขึ้นมันได้พี่น้องเอ้ย
แต่แต่หลายแต่
นี่อย่างนี้สามสิบกีบ
ไหน
สามสิบจีบค่ะ
นี่บ่
อันนี้ตับ
ตัวนี้บ่
ภาษาบ้านนอกเขาพาคิริ้ว
บ่ สีดำก็
อาม อามทายาท <laughs> เจ้าแม่และทายาท
เลี้ยวแล้วล่ะบ่มี
สุขภาพหลายเป็นโรคตับตายด้วยค่ะเด้อกินแบบนั่งเลยแข็งแรง
ได้ถ่ายอยู่ไหนจะไว้ไหน ได้ถ่ายจะไว้ไหน
นี่มันบ่กิน
นี่นะ
เครื่องเครื่องกลางๆบ่กินตายไปเบิดละค่ะ มาพวกกินทุกอย่างทุกวางนาเนี่ยยื่นครับ <laughs> หัวแซงกันตายมือสามรอบก็บ่ตาย <laughs>
มันเหนียวปะแม่เนี่ย เหนียวปะ
เหนียวแล้วก็เหนียวเพียลูก
ครับ
แซ่บ ถูกใจไหม
แต่ละอย่างมันจะออก
ตับอร่อยกว่า
ตับอร่อยกว่า
แต่ละอย่างมันจะออกแต่คนละรสชาติลูกอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบ
หลายหมู่เสียงให้ ซับกวดบีเสียงสามหม่องรถ
แต่เขาจะให้มาไม่เยอะเพราะตับมันต้องแบ่งกันทั่วราชอาณาจักร
เอามาลองดู
จะไม่เหมือนในเมืองเอาไส้ตื้ออ่ะ ไส้กับซิมเบิง
พอมา
อ้า
เฮ้ย
ว
ตายบาดนี้ตาย
ผมจนเดา
ขมจนเด้าขมแล้วขมจนเด้า
ผมจนดิ้นเหรอ มันขมไปไหม
มันต้องขมขมลูกคนอีสานเขาจะกิน
พ่อใหญ่ในบ้านแล้วอ่ะ
เอาข่อยว่าสิลวก
ดีเขาก็จะแบ่งมาให้หน่อยเดียว
กูไม่ให้กินน้ำข่อยหรอกบ่ต้องเอาอะไรกันเลย
มันต้องขมขมเผ็ด
ลวกลวกไปลวกไปลวก
มันต้องใช้ขมเป็นเกณฑ์ลูกเพราะว่าเกี่ยวขม ถ้าเจียวเปรี้ยวจะไม่เข้ากันนะ
ซุ่มไก่มาแล้วบัด
ลวก
ซุ่มไก่มาแล้ว
ลวกบ่ได้
อืมขมจนเด้า
<laughs> ผมจะเดา
ผมอันนี้ขมขมมาก
ยังไง
แซ่บ
แซ่บปะ
อืม
มันยังลืมมันยังลืมกบเกลือนข้าวเหงื่อไงทำให้ขมอ่ะ
อืม
นี่หัวหอม
อันนี้ตับใช่ไหม
นะครับ
ตับอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อ่า
หวานเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
หวานตับอร่อยกว่าหรือเปล่า
นี่เต้าเจ้าต้องใส่ไฟแล้ว
ใส่รวดบอกให้ฉันย้ำคือเก่าเลย
เอาไปเลย
มึงล้างหน้าไปประกาศมาไป
เอาคือว่านั่งกันได้ก็ได้สนะ
นั่งเด็กก็ได้เว้ย
เอา
บ่ได้ฮีลวกก็กินทำไม
มามาดูจะกลับแล้ว
ยิบก็กิน
พี่มานั่งพี่มานั่ง
หาย
นี่สมปลาหน่อยต้มหอยแกง
ทำไม มานั่งทั้งนี้เฮ้ย
แกงหน่อไม้
อย่างเงี้ย
แกงเห็ด อาหารภาคอีสานหลักๆก็คือจุ
จูซีน
มักไฮโล
กินอย่างนั้นไฟก็มีอยู่แต่ห้วยฉันจะว่ากินดิบบวกกันเลยว่ะ
ไฟมันดับเหรอ
เตาแก๊สที่แล้วให้ไปล้วนแก๊สนะ
ได้ เอาไปลงกับหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ ลวกเอา
เขาก็เขาแห้ง
อืม ตามแล้วก็
ยังพ่อใหญ่ พี่มงลงบ่พ่อ
ที่ไปต้ม
อยู่ลวกให้เมีย
ไม่แล้วละเมีย
อยากแต่น้ำเมีย ยังจังไหนแล้วเมียกินบ่เป็น
อืม คมแห้งคมแต่ขึ้นมาเนี่ย
ผมจริง
โอ้สามสิบกีบทำไว้
คมจนเด้า ซอยใหญ่กะซอยใหญ่กะ จุใหญ่ซอยน้อยไปเอาสองอันเลยไปดิ
ครับ
<laughs> มนุษย์จะนั่งมันบ่มีมือจบสิ้น
เออให้ดู
ให้ปิ้งมื้อนี่ล่ะ เอาให้เบิดโลเลยบ่เด้อ กินยายจงบ่
อืม พอดี
มันจะบ่แม่นคูณสี่เนี่ย
ว่าคูณแปดว่ะ
สี่คูณแปด พักกับ
ครับ ไป
ว่าหอจะคุมยาม ฮะ
โอ้หาแนวทางไปกันไหม มันจะบ่ย่อย
มึงหัวว่าสี่ทุ่ม
อืมกินยาก
อะไรก่อน
แซ่บแซ่บ
เป็นอะไร เป็นใน ผู้ค้า ไก่ชนหรือเปล่า เรียกไก่ชน เรียกพ่อพันธุ์มาใส่คาราบาวอ่ะ
แย่งวัวอยู่ครับ
อืม
ต้องมีแล้ว
ก็ไม่ไปเอาน้ำมังย่นมังย่นมันพันกันปี
เราต้มกิน
เอาเหมือนกัน
อุ้ย
เอาก็เอา
เอาเพียใส่อีกนี่
เพี้ยให้อีก
ถ้ามันขมไปเกินไปนะ
เอาเพียครบ
เพียซะอีกกับบีบักนาวลงก็จบ
เพราะว่าอย่างคนไทยถ้ามันน้ำตาลเยอะไปก็จะแบบผิดเอาน้ำตาลมาแก้ใช่ไหม
เอาน้ำตาลนี่เลยไม่มีน้ำตาลหมดแก้ว
แห้งว่ะ
ฮะ
แห้งว่ะ
ไม่ถ้ามันสมมติถ้าขมไงก็รู้สึกถามเลยว่าแก้ไง
ก็เพี้ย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 เมื่อกี้ เพี้ยเมื่อกี้
ข้นๆนะ
เอาลงให้มันจางลงไปอีกให้มันจืดลงไปอีกแต่ความขม ของเพี้ยก็จะเป็นอีกแบบ
อ๋อ
แต่ถ้าเรา
ของเมื่อวานขมแบบเพี้ยใช่ไหมแจ่วเมื่อวานอ่ะ
แต่มันขมน้อยแต่ว่ามันก็ขมเพี้ยนี่มาจากหญ้าหญ้าที่ควายวัวมันกินเข้าไป เขาเรียกขี้ขี้ควาย
เกลียดว่ะ
แต่มันยังไม่ออกจากตูดมันเขาเรียกเพี้ย
ไม่ใช่จับเป็นก้อน
เออมันอยู่ในไส้มันเขาเรียกเพี้ยแต่ถ้ามันขี้ออกมาเรียกขี้ควาย แต่ว่า มันก็จะเป็นหญ้าควายกินมาละเลี้ยงร่างกายมัน
จะเป็นเจ้ายากเนาะเขาว่าเจ้าสิไปล่ำด้วยดน
สมุนไพร
ยากคักว่ะ เว้นแต่เจ้าสิไปล่ำมันได้จังสิเนาะ อยู่น้ำตลาดแม็กล่ำอัน
เออ เออ
ขอเงินน้ำเต่าแม็ก
อืม
จะมันตั้งลำโพงจะมันติดไมโครโฟนแล้วลุกหมุนหมุน
โทรมาจะหกโมงเหรอเนี่ย
เที่ยที่ได้กิน แล้วมาเคลียร์กับลูกน้องเราอยู่ตัวกากกากลูกน้องเรามาจากบ้านได้หรอ
โทรมาจะหกโมงอ่ะถามมันจะเตรียมการมา
ลงไป
เจ้าก็เฮ็ดสายยาวโพด
มันมีสองเม็ด ห้าเม็ดหกเม็ดค่ะ
แกงน้ำไม่หรอก
คันสั่นหลายมันก็บ่ถึง
บ้านไม่มาแล้ว
มามาแม่
พี่ใหม่มามั้ง
สาดไฟก่อนยังวะ
อืมแห้งแซ่บแห้งมาเนี่ยตุ้ยเด้อ มันเนี่ยมาตุ้ยเอาแซ่บแซ่บ
อืม
ตุ้ยค่ะตุ้ย ตุ้ยภาษากลางเขาแปลว่า
ภาษากลางแปลว่าสวนเอาบ่
สดสด
บ่ได้สดคือสดได้
บ่ อันนี้ยัง จะได้ละ
ปิ้งปลาค่ะแบบนี้
บ่คักเลยเนี่ยแต่เอาคือบ่แบ่งกัน
มากแม่
แบ่งลงไปครึ่งนึงนี่กินหลายคนอยู่
เนาะ เดี๋ยว
นี่ไหม เอาไหมต้นกินใช่ไหมเออกลัวลงมา
มามานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอิ่มแล้ว
เออเอาไปแล้วนะเอาลงไปเลยเอออย่าผู้อื่นนำตัว เอาสิไปแบ่งบ่ได้จะต้องแบ่ง
ปานตั้งห้านมาลำวงบ่มันเป็นอาชีพของเขาเลย เฮากับอาชีพของเฮา เอาเข้ามาได้ไหมมา
ลงเอา
ฮะ
จอดรถด้วย
มาไว้ได้ลูกละมาไว้เด้อนายไม้เอ้ยป้าลงมือลงไม่แล้วป้าบ่หันคางหันแอวแล้วค่ะบ่อิ่ม <laughs> มาเด้อแซ่บแห้ง
เออ มันยองบางมันน้ำไป นั่งไปพี่
ยากหลายเศร้าเก็บของ
เมื่อนั้นฝ้าวแห้งไม่ได้มาสามสิบจีบไข่ว่าห้ามเอ้ยสามสิบจีบของมากกูได้บ่ได้ ห้างถึงฝ้าวแห้ง
สามสิบกีบมือ มือแบบมันพอกับพอเตานะอ่อน เนื้อเขา
อ่ะต้นยังไม่อาบน้ำเหรอ
งาม
อาบแล้ว
มีชุดเดียว
มองทุกเดียว
มา
ไปละ
แต่ว่าตับไปแล้ว
ก็ยังแง่ๆเขา
ตับที่พี่ใหม่ไม่ไม่เอามา
เอาตับบ่ได้หลายบ่
ได้
ได้หน่อย
ได้มากก็เพราะก็ได้พอดีงามมันหั่นแหละแต่ว่า แต่ว่านายต้นจัดการแล้วนะต้นมาแซ่บตับ
มันหวานเนาะ
ตับอร่อย
อืม
ตับอร่อยบ่
อันนี้ยิ่งอร่อย
นี่ยังนี่แก้วสุดเลยนี่
แซ่บๆพ่อมึงฟักใส่เข้าไปนะแซ่บๆ
สูตรใดก็กินเบิ้ง สูตรว่างหลังแล้วพอจะเตาเมียนเอา
อืม
อันนี้คืออืมนี่คืออะไร
อือแซ่บแห้ง
อือนี่คืออะไรขม
อือนี่แซ่บ
เจอกัน โอเคอยู่สุดนี่
ถ้าอือเนี่ยโอ้โหใช้ได้นะภาษาไทย
คันฮื้อนั่นแซ่บเลย
ภาษาลาวก็อืม อือแซ่บ ถ้าเป็นคนไทยก็อืมใช้ได้อร่อยมาก
เออสูตรนี้ได้การได้การ
อืม
ไอ้ถ่ายคลิปไปแล้วป่ะสูตรเนี่ย
มันเยอะ มันไทยอ่ะไทยเบิดม้วนเลย
บ่ถนัดเลย
เอามานั่งนี่เหรอมันบังบ่
บ่ถนัดอืม
อหย่าง
มานะดิบ
อ้วนอ่ะ
โอ้มันไม่ยังเขาจำบ่เจ้าจะไปคุยว่ะ อืมไปเอาทาง
นั่นไงอิ่มแล้วจะไปล้างมือแล้ว
มันบ่ถนัด เอา
กินแค่กันยัง ไป
อิ่มแล้ว พอแล้ว เฮ้ยไข่ปิ้งเอาไข่แดงไข่แดงครึ่งฟอง
ไข่ปิ้งมันไม่มีไข่แดงนะลูกเขาเอาไข่ทรงเครื่องไงไข่ทรงเครื่องที่เขาเอามาปรุงเสร็จแล้วก็กลับเอาเข้าไปไข่ใหม่นะ
เราไม่เอาอ่ะ
เขาจะกระเทาะเอาไข่เสร็จแล้วก็มาปรุงรสแต่ก็เอาเข้าไปในไข่
มันไม่มีใครอะ
ที่น้ำปลาว่าไง
ใหม่แล้วก็ย่าง
คนไทยดิ
ฮะ ที่น้ำปลาว่าไง
บ่มีใครปิ้งคนไทยคนไทยปิ้งหมดหน่วย
มันได้เขาจะปิ้งเป็นหน่วยแต่คนคนนี้เขาเรียกไข่ทรงเครื่อง
แก้ป่าปะ
อืม
เอาทำไมเอาเอานั้นทิ้งอ่ะ
จางบ่
อืม จริงมัน
ไม่น้ำป่าเจ้าไม่ยัง เจ้ายัง
เอาถ้วย มาเพิ่มแบบ
นิดนึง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 นิดเดียวนิดเดียวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
กินได้หลายจังหน่อยไปนี่ก็บ่ได้กินเลย
เนาะ สิไปไสบ่ได้กิน
เจอเจ้านี่ค่ะ พูดยังไม่จบโดนเจ้านี่ค่ะ ขึ้นน้องว่าจะมาหาไปอุดรบ่ ไปหาไอ้ อย่างกันล่ะเสือผู้ทอน
เดี๋ยวเพิ่นสิได้
ตายยังมันเนี่ย
อืมบ่ดู เสือผู้ทอนอกหัก
โอ้ฮัก สิตายบ่มึงโอ้ฮักมันจะเทื่อแล้วมึงยังบ่เข็ดบ่ว่ามึงยังบ่สิ้นบ่ว่า
สิได้
เอาอกหักเหรอ
อกหักมาหลายเทื่อมึงยังบ่สิ้นบ่บอกเสือผู้ทอดเอ้ยบ่ว่า มันเป็นครั้งแรกแล้วมึงยังทำเป็นสะอิดสะอ่อยแล้วบ่ว่า
อ้ายบ่ไหวแล้ววะ
สิตายบ่ว่า
อ้ายอยู่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเฮ็ดได้ปะเนี่ยอยู่บ่ได้เฮ็ดได้ปะเนี่ย
อยู่บ่ได้ก็ต้องอยู่ตัว
มึงสิบินมึง
อืม
อืม
เป็นไง
แซ่บแห้ง
ทางหึมๆอยากคัก
แก้วของสิ สุดยอด
พักใส่ใจแล้วมาตุ้ยเอาตุ้ยคืออะไรเดี๋ยว
ตุ้ยคืออะไร
ตุ้ยคืออะไรแม่
พวกงานนี่บ่บ่มีเลือดเนาะ
เดี๋ยวกันได้บอก
บอกว่าหยัง
เดี๋ยว
คุณรายการเลือด
น่ามาจะมาเที่ยวนี่
อืมบ่คือ
กลางคืนมันอะวะมันเลยบอกมันก็มันก็คือของมันอยู่
โอ้ย เฮ็ดแก้วแล้วบ่ใช่เลือด
สูตรยโส ยโสเอาเอาเลยเอาเลือดใส่กับตุ้ย
ไปอย่างต้น
ไปเด็กใส่พ่อมันเนี่ย
ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
กูละโอ๊ย
ใกล้แล้ว
เฮ็ดเฮ็ด
ฮะ
กินอันเอ็
ลายแบบมันมัน
ได้
นสิยาย
บ่แซ่บ
ได้ปลาแดกน้ำบ่
เอาเอาถ้วยมา
ใส่ไปแดกน้ำ
ตัก
อืม
แล้วก็ตักแก้วมาใส่แล้วก็ตักกินคือของหวานนี่แม่
เอาไปแดกใส่น้ำสูยาสู ก็เป็นยังไง
เพราะว่าโอ้ผมว่า
กระแสของเขาเลยล่ะ
อืมบ่แซ่บ
มันปรับเอาปลาร้ามาใส่มันสิไปมันสิ คนละเรื่องอะเด้
อืม
เออแสดงว่าแก้วแซ่บบ่เห็นแก้วแก้วเบิดก่อนก่อนเนาะ
มันบ่คัก ไง
อืม
มันจะแซ่บตัวบีลงสองช้อนโต๊ะ
ได้ไหม
มันต้องเสีย โอ้ ทำมาจริงเลย
คุยไง
ไปย่างโทรมาไปขับพี่
ชอบไหมล่ะ
โลโลนึงนี้ได้หลายอิ่มเลยนะแม่นะ
อัพเอาขับรถเก๋งมา ไปก็อุดร
โลนึงก็กินได้หลายคนลูก
ไปขอนแก่น
เลย
มันไม่กินข้าวด้วยไง
ไปนั่ง
ไปยัง
บ่บอกเขาแต่เมื่อวานเนาะ
เยี่ยมพ่อใหญ่บ่
อืมมันรถมีรถสองคันรถเก๋งคันหนึ่งเทียบคันหนึ่งพอเอ็นอาจจะได้ออกมื้อนี้นะเรียกไปสองคันโว้ย คือไปตลาดบ่คือบ่บอกแต่เมื่อคืน
ขึ้นเนี่ยได้นอนตีสามสี่สิบเจ็ดนาที
ทำไม
ปั๊บ
มีคนสามหมอถึงรถอ่อยชน ได้ไปช่วยชีวิตเขาเสร็จตีหนึ่งครึ่ง
นึกว่าเป็นซิล่านึกว่าเป็นซิล่านี่ให้เสือผู้ทอดปรับทุกข์
ต้น ต้นก็มาเป็นกู้ภัย
กลับมา วังสามหมอ
ใครโดนกระโป้เลย
วังสามหมอหมู่เก้า
ตายไปหรอ
ฆ่าทีแล้ว
นี่เหรอ รถเก่ง
คือทะเบียนนั่นสิ สารคามสิ
แม่งรถไปเสียบตาเนาะ
อื
ก่อนเนาะ
มอ้อยเหรอ
บางแง่บางแง่ <coughs> บ่มีหมวกกันน็อกตาย
ส้นรถอ้อยเหรอ
ตามรถด้วยมันใครไม่เหลือหรือเปล่าเพราะว่ามัน
ตูดอ้อยด้วยกันน่ะ
นี่บังนี่บังแง้มเหลือผู้เดียว
สากลากมันเนาะ
มันมาเร็วบอกคือไปคือไปจับรถอ้อยหรือว่ารถ
เร็วจนรถอ้อยโค้งหัวเนาะ
โอ้ขับรถถึงสั่นเลยฝากไป
เพราะว่ามันมันซ้ำใหม่เนาะสากลากรถต่อรถแหลมแข็ง
พศหนึ่งหนึ่ง
บ่มีหมวกกันน็อกบางแฮมก็จัง
พร้อมเด้อ
มัน
หมวกกันน็อกซอยไว้เลยบางแฮม
ประมาทแห้งนั่นแหละประมาทแห้ง
บุญหลายอยู่มั้ง
เบิ่งหน้าเนี่ยเนาะ
ทั้งทั้งมันก็จะมาบ่แห้งมาเลย
หน้ามันบาดนั่น
ไอ้
อ้อยเด้อน่ะ
บักนี่วะบัก
โอ้ย
แม่งได้รถหมดเลยไง
โอ้ย
รถกูแตกมาแล้วป้า
พูดมันทำให้แห้งอ้อยมันเจาะเข้าไปเลยเด้
เจาะไงหมวกกันน็อกมันกระจกหมวกกันน็อกมุนเลย
มันหลุยเลยเจ้า
อืม
มันถากออกไหมเจ้าเห็นบ่
หมวกกันน็อกใบละสี่พัน
มันมันบ่เขาจะจางๆแล้วมันเถิกออกคือื
อ ม
มันจะไม่ได้เหลือบ่เจ้า
อืม
ไม่เห็นมาหลายเคสเคสบักแฮมบางยั่งจักคน
เอาไว้เขาตัดเสียงว่ะ
อืม
อ้อยมันตัดเสียงเห็นบ่อ้อย
ต้องมีการยังตายเนาะ
หัว
ก็ตำรถอ้อยน่ะแค่
แบบที่มัน มันโฮมกันหลายลำ
บ่ต้องแห้งมานี่บ่ยั่งคือเอา
มันมันเข้าตรงบักแฮมถ้ามันเข้าแก่ๆบ่อ้อยมันสีออกบ่
อืมอืม
ก็จะเข้าคุ้มตาพร้อมแล้ว
การขึ้นเนี่ยเขาแก่
นั่นละ
อืม
แกแกมันขึ้น
คันเขา คันเขาคุ้มตาคันเขาแก่นั่น
แต่ว่าสิลีกออกแล้วลีกบ่ลบนะยาย
เออบักแฮมมันเข้าตรงเนี่ยมันเลยแบบตรงคักนะมันมันอ้อยมันหลายลำมันก็บ่มีอะไรสีออกมา
แซ่บแต่ขึ้น
คันเขาแก่ๆมันละ
กินไม่ไหม้ก็สิมันแซ่บแห้งแต่เขากินเก่าๆกับไปอีกแบบ
โอ้ยขาเดียวนี้เนาะ
แก้วเบิด
ไปจะไปยืนทาง
มีเตา ก็บ่เคยพอจุเนื้อแก้วเบิด
แซ่บมันว่าแซ่บแซ่บถ้ามันแซ่บมันก็เบิดเลย
บ่รู้ก็พ่อล่ะ
เออ
แต่เก่าเอาเอาเอาแก้วไว้เด้นี่บ่มีแก้ว
เอาเนื้อไว้เลยติ
เออ
เป็นน้ำข่อยอันซาดหม้อนี่บ่จังว่าเขาว่า
เอาไปลวกอีกเนาะใช่
ถ้ามันแซ่บมันเบิดเด้อย่างไงอะ
จ่ายค่าซาดหม้อก็
มันไม่ซื้อมาเมื่อน่ะมันนั่นบ่ได้บีมันนะลูกเนาะ
เอา
ครับ
มันก็เลย
ขาดบีบักคักเลย
ขาดบีฟ้าวแห้งมานั่น
โอ้ยบีแซ่บอยู่บีซุนี่
มันอยู่ใครมัน
อยากเอาหยังกับเขาก็เอาให้เบิดเลยแต่ว่าเขาเกิดสิเฝ้าน้ำเฮากันเขาลืม
เจ้าของกับฟ้าวของฟ้าว
จริงๆแล้วก็เราก็รีบเขาก็รีบเนาะ
แล้วตับมันได้มาหลายครับ
ใครลงใครหลังเขาก็เอาให้แต่ว่าพี่รีบเกินไป
โลไทยเสื่อนนะ ขาไล่
ไข่หลังนี่มันต้มๆมาอร่อยอร่อยอะมันมันนะ
แต่ว่ามันแซ่บมันยามเขาเอา เขาก็ต้องมาลวก
ลูก
แซ่บเนาะแซ่บบ่
ถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าลูกหนูไอ้ตรงที่
เออลวก จุแซ่บ
เขาเอาราคาเฮาบ่ล่ะ
แต่เราไข่ใช่ไหม
สองหก
ตรงเนี้ย เราผม
โลนึงบ่
อืม
อร่อยปะ
กันบ่กันบ่ให้ไปฮอดมือไว้ค่อยเว้าให้
ขาขา
ดีกว่าตับอีก
เขา
อร่อยอะ
อร่อยกว่าตับ
ไหนอะ
ได้การอยู่เนื้อเรานี่
ไม่มีไม่มีง่าย
เนี่ยเราขายไหม
แซ่บ
เอาไหมไปลวกให้แม่ไว้เลย
เราบ่ได้ขายเด้อ
อ่า
ลงหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย
อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ ลวกกันเบิดนี่แม่จงอย่างนี้เห็นไหม
อ่ะแม่อิ่มมาแล้วนี่พ่อแล้วลงสีมันแบบห้ามมันสีเต็มแล้ว ไม่ไม่มันจะสีเต็มที่ อาหารมันสีเต็มที่อ่ะมันก็จะเศร้า
อืม
พอละโหลดตำรวจ
อิหยัง
โอ้พอดีไปมากพอดี
เออ
โอ้นั่นแปลวแล้วมาส่ง
เอายัง
มัว
น่าคงหมดแล้วบ่มีอยากไปไป
จะเครื่องนึงนู่นเนี่ย น้องเคยมันจะอุดข้อตายมันตายย้อนกิน
มามามา
นี่คุณสามบอกคุณสามคุณสี่
นี่มัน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 ซีละ
อยากรับแขกดู
แปดคูณสิบหกกันเด้อ มามา แล้วเบิ่งนั่นเนื้อเนื้อโลนึงเดี๋ยวสองตอนเด้อ
มาเก็บตกว่ะ
เออ
ความแซ่บบ่ป่านนี้ไผเรียกก็จะว่า มาเด้อ
อืม อะไรหรอก
ลงน้ำเถอะลงน้ำร้อน
อืม ผูกพานน้ำ
ไปกินข้าว มึงมากูมาสายตาไม่ได้บอกกันหน่อยๆสายตานักเลงว่ะ
เออ
มาเด้อแขกเอ้ย มันกับพอดีเฮ้านะเพราะคนอีสานอย่างคนภาคกลางเขาจะมาข่มไปไหนนะ
ไว้นี่ละ
น้องคลิปเลย
กินจมูกไว้กินไข่ กับเนื้อลวก
พี่น้องเอ้ย ป่วยนึ่งเหลือซ้ำนี่แหละค่ะ <laughs> นั่งแสบต่อได้เลยนั่งนั่งแสบ
นี่ยักษ์กับยึกบ่
แล้วนั่งแสบต่ออยู่แบบว่างสะพุงมัน
ยักษ์กับทายาท
ว่างสะพุงมันเต็ม
ใจบ่เว้ย
อย่าลืมว่าเขาสั่งมาว่าบุละสามบุละสามสิบบาท
ฝากติดตามนะ
เอาขึ้นมาให้ข่อยครับมันเหลือ
ฝากติดตามช่องยายซ่าด้วยนะคะ
เจ้าเจ้าเกิน
บ๊ายบายค่ะ